เป็นเวลากว่า 2 เดือนค่ะที่โรงแรมลีการ์เด้นพลาซ่าหาดใหญ่ได้หยุดให้บริการลงชั่วคราว หลังจากได้รับผลกระทบจากโควิด -19 เช่นเดียวกับโรงแรมอื่นๆ ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ แต่วันนี้นะคะการเตรียมความพร้อมของโรงแรมที่จะกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้ง ทางโรงแรมจะมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนอย่างไร รวมไปถึงจะมีมาตรการอะไร ที่จะคัดกรองแขกและผู้ที่จะเข้าพักในโรงแรมบ้าง วันนี้เราจะไปพูดคุยกับผู้บริหารของโรงแรมลีการ์เด้นพลาซ่ากันค่ะ คุณผู้ชมคะเราอยู่กับผู้บริหารของโรงแรมลีการ์เด้นพลาซ่าหาดใหญ่นะคะ เรียกว่าเป็นตัวตั้งตัวตีหลักเลยค่ะ ในการที่จะเตรียมความพร้อมดูเรื่องของการทำงานในการที่จะเปิดกลับมาให้บริการอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตอนนี้มีการเตรียมความพร้อมไปถึงขั้นไหนยังไงแล้วบ้างสำหรับการที่จะกลับมาให้บริการอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ตอนนี้เราก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานใหม่ทั้งโครงสร้างแล้วก็การจัดสรรปันส่วนของ ในส่วนของภายในออฟฟิศ
ค่ะ
ที่พนักงานจะต้องทำงานในห้องออฟฟิศเราก็เปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็เคาน์เตอร์ต่างๆการที่จะต้องมีการเว้นระยะห่าง social distancing กับระหว่างลูกค้าที่เข้ามาพักใช้บริการกับทางพนักงานแล้วก็มีการ ให้ความรู้ให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับพนักงานในการสอนแล้วก็เตรียมความให้พนักงานเข้าใจถึง สิ่งที่เกิดขึ้นณปัจจุบันตรงนี้แล้วจะต้องปฏิบัติการอย่างไรเพื่อให้พนักงานได้ใช้ชีวิตในปัจจุบันกับตัวเองและกับลูกค้ากับสังคมได้อย่างถูกต้องด้วยค่ะ
เป็นเวลาถ้านับได้กี่วันได้คะที่โรงแรมเรามีการปิดให้บริการลงชั่วคราวหลังจากได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ด้วย
ก็จากปลายเดือนมีนาคมนะคะประมาณวันที่ 14 มีนาคมที่เราปิดให้บริการชั่วคราวก่อนเนื่องจาก ตามที่ทราบก็คือกระแสเรื่องโควิด -19 ตรงนี้นะคะหลังจากตรงนั้นเราก็มีการ ให้พนักงานมีพนักงานบางส่วนใช้คำว่าจิตอาสาในการเข้ามาช่วยเรามีการช่วยเหลือทำอาหารส่งให้กับทางบุคลากรทางการแพทย์ ทางโรงพยาบาลต่างๆตรงนี้ทางโรงแรมได้การจัดสรรทำเป็นเวลา กว่า 2 เดือนเหมือนกันทำตรงนี้รวมถึงการจัดทำถุงยังชีพ แล้วตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าโชคดีมากๆที่เรามีพันธมิตรเพื่อนบ้านของเราจากร้านค้าต่างๆทั้งในและนอกโรงแรม
ทำอยู่นานไหมคะโครงการแจกจ่ายอาหารกล่องทั้งผลิตที่นี่เห็นทราบมาว่ามีกว่า 20,000 กล่องที่กระจายออกไป
ใช่ค่ะก็คือ ทำเองด้วยวัตถุดิบที่เรามีจากครัวแล้วก็ทีมงานจิตอาสาที่พร้อมที่จะมาช่วยเหลือตรงนี้ทำทุกวันแล้วก็นำไปจัดส่งทุกวันนะคะกว่า 2 เดือนกว่าเหมือนกันค่ะ
แจกจ่ายไปที่ไหนบ้างคะ
ตรงนี้หลักที่หลักๆก็คือโรงพยาบาลสงขลานครินทร์แล้วก็โรงพยาบาลหาดใหญ่นะคะแล้วก็รวมถึง ในส่วนของที่เป็นแหล่งชุมชนที่ห่างไกลความเจริญนะคะเราก็เข้าไปนำไปแจกจ่ายตรงนั้นด้วยรวมถึงถุงยังชีพที่นำไปแจกจ่ายด้วยพร้อมกับพันธมิตรที่ไปร่วมกันทำกับเราด้วย
ทราบมาว่าในช่วงระหว่างที่เรามีการปิด ก็มีการเตรียมความพร้อมทั้งเรื่องของพนักงานและก็สถานที่ตอนนี้เนี่ยเตรียมไปถึงขั้นไหนยังไงแล้ว
ตอนนี้เรื่องสถานที่นี่เรามีการจัดระบบระเบียบในการที่จะใช้ชีวิตอยู่กับ New Normal นะตรงนี้ก็คือทุกๆที่ไม่ว่าจะส่วนของด้านโรงแรม ด้านออฟฟิศหรือว่าด้านของพลาซ่าตรงนี้ร้านอาหารทุกๆร้าน เรามีการจัดระบบถึงความปลอดภัยและความสะอาดที่ค่อนข้างเข้มข้น อย่างที่ก่อนหน้านี้เราก็จะมีการประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนทราบ เพราะว่าขณะนี้เนี่ยเราได้เกิดเปิดในส่วนของพลาซ่าแล้ว ร้านอาหารแล้วก็ตามห้างร้านต่างๆเนี่ยแม่ค้าต่างๆก็คือเข้ามาอยู่ในตรงนี้เป็น community ตรงนี้ ลูกค้าก็สามารถที่จะเข้ามาโดยที่เขาก็ได้รับมีความไว้วางใจที่จะเข้ามาใช้บริการกับทางพลาซ่าส่วนพลาซ่าของเราด้วยค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะพูดแค่นี้คงไม่เห็นภาพเดี๋ยวจะให้ทางคุณเมย์ค่ะพาเราดูในเรื่องของระบบสำหรับการรับมือโดยเฉพาะนี่แหละค่ะการที่จะเข้าไปสู่ในตัวโรงแรมเนี่ยจะต้องมีมาตรการขั้นตอนอย่างไรบ้างเพื่อจะได้เป็นการสกรีนผู้คนแล้วก็สกรีนโรคที่อาจจะเข้ามาเดี๋ยวเชิญเลยค่ะว่าเราจะต้องเริ่มต้นก่อนที่จะเข้าสู่โรงแรมต้องมีลำดับขั้นตอนยังไงบ้าง
จากตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือหน้าโรงแรมผู้ที่ทุกท่านถ้าจะเข้ามาในบริเวณนี้ก็คือจะต้องผ่านตรงนี้ก่อนมี 2 ประตูด้านนั้นก็คือเป็นประตูด้านพลาซ่าแล้วตรงนี้เป็นประตูด้านโรงแรม แต่จะมีมาตรการที่เหมือนกันก็คือถ้าที่พื้นเราก็จะเห็นว่า step ในการยืนระยะห่าง social distancing
ค่ะ
แต่ละคนจะไม่สามารถเดินชิดๆกันได้แล้ว ทุกคนก็คือจะเดินเข้ามาแล้วก็เว้นระยะห่างเข้ามา
จะต้องเว้นระยะห่าง
เมื่อเดินมาถึงตรงนี้ก็จะมีเป็นพรมฆ่าเชื้อสำหรับเวลาเรามาจากที่ไหนก็ไม่ทราบแล้วเราเดินเข้ามาอย่างนี้ตรงนี้จะเป็น
อ๋อ อันนี้คือพรมฆ่าเชื้อ
พรมฆ่าเชื้อเป็นแอลกอฮอล์แล้วก็เป็นน้ำยาทำความสะอาดฆ่าเชื้อเมื่อลูกค้าเดินผ่าน
แสดงว่าก็ต้องมีการเปลี่ยนตลอด
มีการเปลี่ยนแล้วก็เติมเป็นประจำค่ะ
แล้วก็จุดนี้สำคัญมากยังไงคะคุณเมย์
ตรงนี้ก่อนที่จะไปถึงตรงจุดนู้น เราจะต้องมาทำการใช่เป็นแอปไทยชนะของเราก็คือเป็นการตรงนี้ถ้าเกิดลูกค้าเราขอความกรุณาจากลูกค้าเนี่ยใช้โทรศัพท์แล้วก็แอปในการเช็คอินเข้า
อ๋อลืมไม่ได้เลย แล้วสแกน QR code
ใช่ เพราะว่าข้อมูลจากตรงนี้เนี่ยจะนำส่งไปจนถึงที่ทางหน่วยของข้าราชการให้เรียบร้อย เครื่องตรวจวัดอุณหภูมิข้อมือ หรือที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
Integrated Wrist Temperature Measurement System
เครื่องตรวจวัดอุณหภูมิข้อมือ
ใช่ เพราะว่าอย่างที่ทราบตอนนี้ทางประเทศจีนบอกว่ามีการวิจัยว่าการตรวจวัดอุณหภูมิข้อมือเนี่ยได้ผลที่ค่อนข้างที่จะได้ผลแม่นยำกว่าการตรวจวัดที่หน้าผาก
แม่นยำกว่า
เพราะเนื่องจากหน้าผากเนี่ยถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงโดนลมโดนแอร์เข้ามาอุณหภูมิก็เปลี่ยนแปลงใช่แต่ที่ข้อมือเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นอน
ค่ะ ก็มีผลกับอุณหภูมิ ค่ะ
แล้วเครื่องนี้เนี่ยอย่างที่เห็นว่าตรงนี้เราจะสามารถเช็คได้ว่าเมื่อคุณเก๋เข้ามา มันจะมีหน้าคุณเก๋ขึ้นมาที่หน้าจอ
ก็คือจะบันทึกหน้าเราไว้เลยค่ะ
บันทึกหน้าจอ แล้วถ้าคุณเก๋ไม่ได้ใส่แมสเครื่องมันจะเตือน
เดี๋ยวนะคะนอกจากเตือนอุณหภูมิแล้วยังเตือนว่าเราไม่ใส่แมสอีกด้วย
ใช่
โอ้
เพราะว่าตอนนี้คือการใส่แมสคือคล้ายๆว่าเป็นกฎข้อบังคับข้อหนึ่งที่ทุกคนจะต้อง
ต้องทำ
ทำตาม
ค่ะ
ตอนนี้ทางโรงแรมของเราได้มีการทำ MOU กับทางโรงพยาบาลสงขลานครินทร์หรือว่ามอ แล้วนะคะ ในการอย่างที่คุณเก๋บอกถ้าเกิดในกรณีที่มีเรื่องฉุกเฉินเร่งด่วนมีเคสตรงนี้ ในอนาคตจะมีเจ้าหน้าที่ของทางโรงพยาบาลเข้ามาตรวจเข้ามาดูสถานที่เพราะเราเตรียมการที่จะใช้เป็นสถานที่ไม่ใช่กักกันนะคะแต่ว่าเป็นเหมือนให้ลูกค้าได้ ถ้าเกิดอุณหภูมิเกินจากตรงนี้ก็ให้ลูกค้าพักอยู่ตรงนี้ก่อน
นั่งพักผ่อน
อาจจะเป็น stay zone safe zone care zone ตรงนี้ไปแล้วก็เพื่อที่จะให้ทางโรงพยาบาล
ค่ะ รอเจ้าหน้าที่
ใช่ใช่ค่ะ
มาที่หัวใจของโรงแรมลีการ์เด้นพลาซ่าอีกจุดหนึ่งก็คือห้องจัดเลี้ยงห้องสัมมนาที่หลายคนตัดสินใจที่จะใช้ห้องที่นี่เพราะว่าด้วยความสวยงามของห้องสวยจริงๆค่ะหลังจากที่เขาปรับปรุงใหม่ แล้วก็ได้รับความนิยมเยอะมากที่นี่ก็ต้องปรับตัวเยอะในช่วงของโควิด -19 โดยเฉพาะ
ค่ะ ค่ะ
การเว้นระยะห่างการจัดที่นั่งที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเลยยังไงคะ
ใช่จากเดิมที่ห้องนี้จะเป็นห้องประชุมแกรนบีนะคะ เราจะสามารถจุคนได้ประมาณ 200-300 คน
ค่ะ
ณ ตอนนี้อย่างที่เห็นตรงนี้ก็คือเป็นงานมั่น
ค่ะ
ที่จะเกิดขึ้นตรงนี้รับได้ประมาณแค่ประมาณ 100 ถึง 120 ท่านเท่านั้น
โอ
ซึ่ง้เราจะต้องแยกเก้าอี้ของแต่ละท่านให้มีระยะห่างแล้วก็ จัดให้มีกา
เว้นช่อง
รเว้นช่องแต่ละช่องให้ได้ความสะดวกของลูกค้าแล้วก็เว้นการที่จะประทะกันซึ่งกันและกันระหว่างลูกค้ากันเองแล้วก็ลูกค้ากับพนักงานด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อีกห้องหนึ่งคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวพาไปดูค่ะอีกห้องหนึ่งอยู่ติดกันเลยค่ะ เป็นห้องจัดเลี้ยง
ค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้
พิธีงานมั่นเสร็จก็จะต้องมาตรงห้องจัดเลี้ยง
ค่ะ
ห้องนี้ก็ปรับเยอะเหมือนกันใช่ไหมคะคุณเมย์
จากปกติเดิมที่ถ้าทุกท่านเห็นอาหารโต๊ะจีนก็จะอยู่ได้ประมาณ 8-10 ท่านต่อโต๊ะนะคะตอนนี้เนื่องจาก social distancing คำนี้เราได้ใช้บ่อย
ค่ะ
ตอนนี้โต๊ะที่เราใช้เนี่ยก็คือสามารถที่จะให้ลูกค้านั่งได้ประมาณ4ท่าน
จาก8 ถึง 10เหลือแค่4ท่านไม่ถึงครึ่งเลย
ค่ะ ค่ะ ไม่ถึงครึ่งเลยแล้วก็การทานอาหารจากเดิมที่เราจะทานอาหารมีตรงกลางให้ลูกค้าสามารถที่จะทานอาหารร่วมกันได้
ก็เป็นที่เรียกว่าโต๊ะจีน
โต๊ะจีนอย่างที่ทุกท่านเข้าใจก็คือตอนนี้จะเสิร์ฟเป็นที่ต่อที่
ก็คือจะเป็นเซตคุณผู้ชมมาเดี๋ยวให้กล้
เป็นเซตอาหาร
องหันมาดูเลยว่าเนี่ยค่ะเขาจะจัดกันแบบนี้เลยจากปกตินั่งได้8 ถึง 10คนจะเหลือแค่4เท่านั้น
ค่ะ ค่ะแล้วก็มีเซตอาหารให้ที่ต่อที่เลยเพราะค่ะ
1เซตต่อ1คน
ค่ะ
จะไม่มีสิทธิ์ไปตักจากตรงกลางแล้วก็มาใส่จานตัวเองไม่มีอีกแล้ว
ค่ะไม่มีแล้วค่ะใช่ก็คือต่างคนต่างทานของตัวเอง
โอ้ นี่ถามต่อว่าในกรณีที่เหมือนโรงแรมหรือว่าการจัดเลี้ยงเนี่ยก็มักจะมีการจองล่วงหน้าเข้ามาเป็นเดือนๆหรือบางทีก็เป็นครึ่งปีเป็นปีก็มี บางคนจองมาเป็น100โต๊ะหรือมากกว่านั้นเนี่ยทีนี้พอในสถานการณ์ปัจจุบันเราไม่สามารถทำได้โรงแรมบริหารจัดการตรงนี้ยังไงคะ
ตรงนี้ต้องบอกว่าเราจะมีทีมงานนะคะสร้างความเข้าใจแล้วก็มีการอธิบายให้กับลูกค้าได้รู้ถึงสิ่งที่ต้อง เปลี่ยนแปลงนะตอนนี้เราไม่สามารถที่จะไปจัดโต๊ะ100โต๊ะแล้วก็ให้ลูกค้านั่ง10คนต่อโต๊ะได้อีกต่อไปแล้ว แล้วก็ ทีมงานเราต้องอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจแล้วก็ ถึงเหตุผลที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้แล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าในกรณีที่ลูกค้ายังยืนยันที่จะจัดงานกับเราอย่างห้องตรงนี้ที่เห็นเนี่ยก่อนหน้านี้ก็สามารถอยู่ได้ประมาณ100โต๊ะขึ้นไปณตอนนี้ ตรงนี้ได้แค่ 120 คนนะคะ ที่จุนะตรงนี้ ทุกๆอย่างมีการเปลี่ยนแปลงเราจะอัปเดตสถานการณ์กับข้อมูลข่าวสารทุกๆอย่าง แล้วก็เอื้อประโยชน์กับลูกค้าให้ได้มากที่สุด และพอลูกค้าเข้าใจสองทางเข้าใจคือทางภาครัฐมีมาตรการอย่างไร เราก็นำมาตรการตรงนั้นมาอธิบายให้กับลูกค้า และก็ทางโรงแรมได้จัดทุกๆอย่างเพื่อที่จะ support ให้ลูกค้าทำให้ได้ตามที่ลูกค้าต้องการมากที่สุด โดยที่ยังอยู่ในมาตรฐานความปลอดภัย
เราขึ้นมาบริเวณชั้น 10 ของโรงแรมลีการ์เด้นพลาซ่าค่ะ ชั้นนี้ถือว่าเป็นชั้นที่ต้องให้แขกมาเช็คอินก่อนเข้าพัก
เป็น main lobby ค่ะ
ใช่ค่ะ ทราบว่าที่นี่เองชั้นนี้เองก็ปรับตัวเยอะมากเองเหมือนกันเพราะว่าลูกค้าที่ต้องเข้ามาก็ต้องมาพักรอเพื่อที่จะเช็คอิน แต่ว่าในระหว่างที่เช็คอินเดี๋ยวเราเดินมาดูเลยค่ะว่าโรงแรมเองเนี่ยเตรียมแม้กระทั่งเรื่องของการฆ่าเชื้อกระเป๋าเดินทางกระเป๋าสัมภาระ
ค่ะ
ของลูกค้าที่เข้ามานี่เลยค่ะ เรามาที่ตู้นี้คุณเมย์นี่คือตู้อะไรคะ
อันนี้เป็นตู้อบ UVC นะคะสำหรับฆ่าเชื้อกระเป๋าเดินทางตรงนี้ก็คือกระเป๋าทุกใบจะถูกการทำความสะอาดตรงนี้เมื่อลูกค้ามาถึงตรงนี้เราจะมี
ค่ะ
guest service
ค่ะ
นำพาลูกค้าจากลิฟต์ออกมาแล้วก็นำกระเป๋าสัมภาระ
มารอ
มารอในตู้นี้ทุกๆใบ
ค่ะ ใช้เวลาเท่าไหร่สำหรับการฆ่าเชื้อด้วย UVC
ประมาณ 5-10 นาทีค่ะ
ต่อใบ
ใช่ค่ะ
ทุกใบไม่มีข้อยกเว้น
ค่ะ ในกรณีคืออันนี้จะทำความสะอาดภายนอกของกระเป๋าเท่านั้นนะคะ ไม่มีผลกระทบ
ไม่เกี่ยวกับภายใน
ใช่ภายในจะไม่มีการกระทบใดๆทั้งสิ้น ก็คือลูกค้าจะเป็นคนนำเข้าไปเอง ลูกค้า
แล้วก็ยืนรอ
แล้วก็จะมี guest service ตรงนี้อยู่ในตู้ จะมีคนดูแลตรงนี้ให้
ค่ะ
แล้วก็มี guest service นำลูกค้าไปเช็คอินตรงนู้นค่ะ
ฉะนั้นก็มั่นใจได้ว่ากระเป๋าคุณก็จะยังคงปลอดภัย
ใช่ค่ะ
หรือถ้าใครมีของมีค่าอะไรที่อยากจะออกไปก่อน
ค่ะ
ก็ออกไปได้แต่ยืนยันว่าทุกใบภายนอกต้องฆ่าเชื้อทั้งหมด
ได้ค่ะ ถูกต้องค่ะ
หลังจากฆ่าเชื้อกระเป๋าเรียบร้อยแล้วก็จะนำไปสู่ตรงจุดเคาน์เตอร์เช็คอิน
ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นขั้นตอนการเช็คอินที่เปลี่ยนแปลงนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะมีการจุดสำหรับให้ลูกค้ายืนก่อนที่จะเข้าไปทำการเช็คอิน
ก็คือนี่อีกจุดหนึ่งค่ะเราจะเห็นเครื่องหมายแบบนี้เนี่ยเยอะมากเลยทั้งโรงแรม
แล้ว ค่ะ ค่ะ แล้วก็เราจะอนุญาตให้ลูกค้าสามารถเช็คอินได้ท่านเดียว
ค่ะ
ไม่ว่าคุณจะมาเป็นครอบครัวมาเดี่ยวหรือมากรุ๊ป ก็จะขอเชิญคนที่ ดูแลด้านตรงนี้เข้าไปเช็คอินคนเดียว
ไม่ต้องไปทุกทั้งครอบครัว
ค่ะ แล้วก็จะมีส่วนคนที่เป็น
ค่ะ
มาด้วยกันกรุ๊ปคณะก็คือจะมีโต๊ะที่นั่งให้อยู่ตรงนี้นั่งพักผ่อนจุดพักผ่อนตรงนี้มีน้ำบริการเสิร์ฟให้
จุดพักคอย
โดยที่จัดล็อบบี้ตรงนี้ก็คือเป็น social distancing ก็คือมีการจัดวางเก้าอี้โต๊ะที่อยู่ห่างกันซึ่งกันและกัน เก้าอี้ซึ่งเป็นกลุ่มๆตรงนี้คือ ค่อนข้างห่างกัน เว้นระยะตรงนี้ ค่ะ เมื่อมาถึงตรงนี้เราก็จะเห็นเครื่องนี้อีกครั้งหนึ่งแล้ว จุดวัดอุณหภูมิ
เมื่อสักครู่ที่เราเห็นตอนก่อนเข้าโรงแรม
ค่ะ ตรงนี้ต้อง
เครื่องอีกเครื่องหนึ่งจะอยู่ประจำจุดนี้จะทำหน้าที่ในการ
ตรวจวัดอุณหภูมิกับลูกค้าอีกครั้งหนึ่ง
double check
double check อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าตรงนี้จะแยกส่วนจากข้างล่าง เราไม่ทราบว่าข้างล่างเนี่ยลูกค้าเข้ามาแล้วจะตรงขึ้นมาเช็คอินที่โรงแรมเลยหรือเปล่า หรือจะอาจจะไปออกไปที่ไหนก่อนอีกหรือไม่
ค่ะ
มาตรงนี้เพื่อให้สร้างความมั่นใจกับคนที่อยู่ในโรงแรม ลูกค้าที่พักอยู่ตรงนี้ จะได้รู้ว่า คนใหม่ที่เข้ามา คุณก็มีความปลอดภัยนะ แล้วคนที่เข้ามาเขาก็ได้รู้ว่าโอ้ฉันก็ปลอดภัยด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
ตรงนี้เป็นทางเข้ามี 2 ทางสำหรับการเช็คอินนะคะ ลูกค้าที่เข้ามา 1 คนเท่านั้น ตัวแทนในการเช็คอินก็คือเข้าทางนี้ หรือเข้าทางนี้ก็ได้เพราะมุมเช็คอินของเราจะมีเคาน์เตอร์ตรงนี้บริการด้วยเช่นกัน
ค่ะ
เมื่อเข้ามาทางนี้อย่างเช่นตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดเข้ามาตรงนี้ก็คือ
ค่ะ
เห็นจุดแต่ละครั้งมีลูกศรมา ลูกค้าที่เข้ามา
อืม
มาตามลูกศร ถ้าคนก่อนหน้าก็คือยืนรอเว้นระยะห่างเอาไว้
ค่ะ
มาตามจุดตรงนี้เข้ามา เมื่อมาถึงที่เช็คอิน มีบริการให้ลูกค้า ล้างมือเป็นแอลกอฮอล์ให้ลูกค้าล้างมือ
อา ล้างมือด้วยเจลอีกครั้งหนึ่ง
automatic นะคะ แล้วก็ ตรงนี้เรามีการเพิ่มเคาน์เตอร์เป็นกระจกตรงนี้ขึ้นมาเพื่อสร้างความมั่นใจในการสื่อสารกับลูกค้าโดยที่ไม่มีการติดต่อ
ก็จะมีแค่ช่องแค่นี้ที่เราจะสัมผัสกับลูกค้า
ใช่ค่ะ แล้วก็เอกสารใดๆหรือการติดต่อใดๆเนี่ยเราจะมีปากกาที่สามารถปากกาที่ฆ่าเชื้อแล้ว
ค่ะกับปากกาที่ใช้งานแล้ว
ให้ลูกค้าใช้ เมื่อลูกค้าใช้เสร็จก็คือเอามาวางไว้ตรงนี้
อาเพื่อรอการฆ่าเชื้อต่อ
เลือกก่อนแล้วกัน แล้วก็ทางทีมงานก็จะเก็บเข้าไปแล้วก็ทำการฆ่าเชื้อไป เว้นการระยะการติดต่อทุกๆอย่าง พนักงานที่อยู่ข้างในเราจะมีการใส่เฟซชิลด์
ค่ะ
แล้วก็มีการใช้ถุงมือ
เราขึ้นมาบนห้องพักของโรงแรมลีการ์เด้นพลาซ่ากันบ้างค่ะนี่เราอยู่บนห้องพักขนาดครอบครัว
ค่ะ เป็นห้อง Family Room นะคะเราก็จะสามารถพักได้สูงสุด
4 ท่าน ค่ะ
4 ท่าน มีเตียง 2 ชั้นสำหรับเด็กเล็กๆ ลูกๆ เด็กโตก็ได้เป็นไซส์ขนาดปกติผู้ใหญ่พักได้
ค่ะ
แล้วก็ฝั่งนู้นก็เป็นห้องนอน
อืม
Master Room นะคะ
ถามหน่อยนึงค่ะว่าในส่วนของห้องพักเองก็ต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบเพื่อความปลอดภัยเหมือนกันเริ่มตั้งแต่อะไรบ้างที่เราต้องปรับ
จากที่เห็นนะคะปกติเราก็คือมีการทำความสะอาดตามมาตรฐานทุกๆอย่างอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้สิ่งที่ต้องเพิ่มเติมก็คือเครื่องนี้เลยค่ะ เป็นเครื่องฆ่าเชื้อโรค
อืม ค่ะ
หลังจากที่ทำความสะอาดใช่ค่ะ
เครื่องนี้เลย
หลังจากที่ลูกค้ามาใช้บริการห้องพักเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เราก็มีการทำความสะอาดทุกอย่าง
อืม
ตามลำดับขั้นแล้ว ตรงนี้จะเป็นส่วนสุดท้ายในการเปิดเครื่องแล้วฆ่าเชื้อโรคทั้งห้องพัก
ก็คือ clean up ด้วยการฆ่าเชื้อเลย
ใช่ค่ะเป็นมีแสงออกมาเป็น
ก็คือด้วยอุปกรณ์ก็คือเครื่องตัวนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็มีระยะเวลาในการฆ่าเชื้อโรคหลังจากออกไปก็คือ ใช้เครื่องนี้ฆ่าเชื้อโรคห้องพักก็คือจะสามารถหลังจากฆ่าเชื้อโรคเสร็จประมาณ 15 นาที ก็สามารถที่จะใช้งานห้องพักนี้ต่อได้เลย
อ๋ออันนี้คือฆ่าเชื้อหลังจากที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
ถือเป็นขั้นตอนสุดท้าย
ค่ะ
ในการ clean up ว่าให้ปลอดภัยว่าห้องนี้ ไม่มีเชื้อโรคแล้วจริงๆ
ค่ะ เป็นการเพิ่มมาตรฐานความปลอดภัย แล้วก็สร้างความไว้ใจให้กับลูกค้าว่าคุณเข้ามาที่นี่ได้มาเจอกับทุกๆอย่างที่สะอาดปลอดภัยเป็นขั้นเป็นตอนได้รับตามมาตรฐานทุกๆอย่างและก็เหนือมาตรฐานด้วยเครื่องนี้ค่ะ
เห็นบอกว่าในห้องน้ำก็มีด้วยเหมือนกันสำหรับตัวฆ่าเชื้อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เนื่องจากตรงนี้เป็นเครื่องใหญ่ที่สามารถที่จะฆ่าเชื้อได้ทั้งห้อง
ค่ะ
นอนตรงนี้แล้ว ห้องน้ำเป็นจุดหนึ่งที่เราจะต้องให้ความ สำคัญอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าตรงนั้นจะเป็นเครื่องแบบนี้เหมือนกันแต่เป็นเครื่องที่เล็กกว่าสำหรับ
อืม ค่ะ ก็คือสามารถเคลื่อนย้ายได้ง่าย่
ใช
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการ double check ห้อง
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นอกเหนือจากนี้ก็ทางทีมงานของเราก็จะมีอุปกรณ์
ชุดแม่บ้าน
ชุดใหม่ในการที่จะ เสริมสร้างความมั่นใจในความ รักษาความปลอดภัยความสะอาดตรงนี้ด้วยเขาก็คือ เพราะว่าแม่บ้านจะต้องเป็นคนที่สัมผัสอุปกรณ์ทุกๆสิ่งทุกอย่างในห้องพักของลูกค้าก่อนที่จะถึงมือลูกค้าก็ต้องให้ความมั่นใจว่า ทางแม่บ้านทุกๆคนก็คือสะอาดพร้อมใช้บริการ
โซนพลาซ่าของโรงแรมลีการ์เด้นพลาซ่าก็ถือว่าเป็นอีกโซนหนึ่งนะคะที่เปิดให้บริการตอนนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะและก็ยังอยู่ภายใต้ของมาตรการ Social Distancing กันอยู่รวมไปถึงการปรับวิถีชีวิตแบบ New Normal ใหม่ใช่ไหมคะคุณเมย์
ค่ะตอนนี้ก็คือเปิดตั้งแต่วันที่ 17 พฤษภาคมเฟส 2 ที่ทางรัฐบาลประกาศเปิดมานะคะเราก็เปิดตั้งแต่ตรงนั้นมาพร้อมด้วยมาตรฐานการรองรับที่เต็มรูปแบบทั้งเรื่องความสะอาดและก็ความปลอดภัยค่ะ
ทีนี้ทิ้งท้ายอยากให้คุณเมย์ฝากอะไรถึงลูกค้ารวมถึงชาวสงขลาชาวหาดใหญ่รวมถึงคนไทยที่แน่นอนว่าหลังจากโควิดผ่านพ้นไปหรือว่าหลังจากเรากลับมาเปิดให้บริการเต็มรูปแบบคุณก็ต้องกลับมาใช้บริการหรือว่ากลับมาเยี่ยมเยียนหาดใหญ่เองหรือว่าโรงแรมเองตอนนี้เนี่ยเราพร้อม ความพร้อม 100% ที่เราจะต้อนรับลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยอยากให้คุณเมย์กล่าวอะไรสักนิดนึง
ณตอนนี้นะคะในส่วนของพลาซ่าของเราเปิดให้บริการเต็มรูปแบบแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนทางร้านค้าแล้วก็ร้านอาหารทุกๆเกือบทุกร้านนะคะที่พร้อมที่จะเข้ามาให้บริการกับทุกๆคนนะคะในส่วนของโรงแรมเรามีการเตรียมพร้อมทั้งภายในและภายนอกในอนาคตสำหรับรองรับลูกค้าทั้งชาวต่างชาติและชาวไทยที่จะมาใช้บริการไม่ว่าจะเป็นลูกค้าห้องพักลูกค้างานเลี้ยงหรือลูกค้างานประชุมนะคะในอนาคตเราพร้อมให้บริการเต็มที่ค่ะแล้วก็อยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนทุกๆคนเนื่องจากในสถานการณ์แบบนี้ อาจจะเห็นมาตรการของแต่ละที่ในการรองรับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการเนี่ยมีขั้นตอนที่หลากหลายแล้วก็เพิ่มมาตรการมากขึ้นก็อย่าเพิ่ง ให้ถอดใจในการที่จะมาใช้บริการนะคะเพราะว่าคุณคือส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้ กระแสสังคมกระแสเศรษฐกิจมีความโฟลว์ขึ้นทุกๆคนมีความไว้เนื้อเชื่อใจแล้วก็เศรษฐกิจทุกอย่างจะโฟลว์ได้ก็เพราะคุณเข้ามามาตรฐานที่เรารองรับตรงนี้อาจจะเสียเวลาสักเล็กน้อยแต่ว่าจะเพิ่มความปลอดภัยให้กับทุกๆท่านแล้วก็เพิ่มความไว้วางใจให้กับทุกท่านในการเหยียบมาใช้บริการในที่นี่ของเราด้วย แล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะพูดก็คือตรงนี้เราอาจจะต้องใช้ชีวิตอยู่กับ เรื่องราวตรงนี้ไปอีกสักระยะหนึ่งในอนาคตนะคะอยากให้ทุกคน เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันแล้วอยากจะเห็นว่าตรงนี้อาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตใหม่ แต่ว่าเป็นการใช้ชีวิตใหม่ที่เราจะต้องเดินหน้าต่อไปก็อยากจะให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันแล้วก็อย่าท้อถอยเราสามารถที่จะทำอะไรใหม่ๆเพื่อกับชีวิตเราและเพื่อสังคมได้ทุกๆอย่าง สิ่งตรงนี้ สิ่งที่เรามอบให้คุณคุณก็สามารถมอบให้เราด้วยได้ด้วยเช่นกัน เราจะเดินหน้าไปตรงนี้ด้วยกันนะคะก็คืออยากจะให้ทุกคนเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันค่ะแล้วก็ที่สำคัญการ์ดอย่าตกนะคะ
ย้ำอย่างที่คุณเมย์บอกนะคะว่าวิกฤตนี้ให้ถือว่าเป็นวิกฤตที่เราจะก้าวเข้าไปข้างหน้านะคะอย่างมั่นคง แล้วก็ภายใต้การปรับตัวที่ทุกคนจะต้องปรับตัวแน่นอนนะคะในวิกฤตครั้งนี้เนี่ยแต่แน่นอนว่าปรับตัวแล้วเราก็ต้องเดินต่อไปด้วยวันนี้ขอบคุณคุณเมย์มากๆเลยนะคะที่พาเราเยี่ยมชมดูการปรับในส่วนของการทำงานรวมไปถึงการเตรียมความพร้อมที่จะรับลูกค้าของโรงแรมลีการ์เด้นพลาซ่าวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะอย่าลืมนะคะ มาใช้บริการกันได้ที่โซนพลาซ่าของลีการ์เด้นพลาซ่านะคะวันนี้เปิดพร้อมทั้งหมดแล้วทั้งโซนของกินของใช้นะคะแล้วก็รวมไปถึงร้านอาหารนะคะตอนนี้ก็พร้อมต้อนรับลูกค้าแล้วด้วยค่ะวันนี้ลาไปแล้วขอบคุณค่ะ